สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 555 มื้อนี้เราสิมาอัปเดตพลังกัน อัปเดตพลังสายฟรี ว่าแม่นข่อยกันแล้วกันล่ะ โอ้ จารุ เสียงทัดละ <laughs> จารุกิจเสียงทัด นี่ หัวกิวข่อย หัวกิว 510 แซก เป็นสายแซก พลัง2,700,000 นี่สาวแว่น โคตรข่อย โคตรข่อยก็2,700,000 ยืนเคียงข้างกันขนาด เลเวล 75 สภาพของข่อย 74 ข่อยเวล 74 นี่ล่ะเวลอันดับ 28 2,400,000 ตอนนี้กำลังเฮ็ดดาวม่วงโซนิกอยู่ กับทัด 3 ดาว แล้วก็มีหยังวะ มีอ๋อนี่ มื้ออื่นต้องหาอีกเท่าไหร่นี่ 4,000 4,100 จักสิทันบ่ทัน มื้อนี้ได้ 3,000 กว่าหนึ่ง ย้านบ่ได้อยู่ดอก บ่ได้ก็มื้อฮื้อตั่วเนาะ แพ็กก็ซื้อเบิดละ แพ็กปองม่วงอะ นี่แหละ แพ็กของม่วงก็เบิดละ ซื้อเบิดละ EP คูณ 2ก็ใช้เบิดละมื้อนี้ มื้ออื่นแฮ่งน้อยมื้ออื่น แล้วก็สิ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ฟูบุกิข่อย ทัดข่อยยังบ่ได้ใส่ดาวอยู่ บ่มีอันนี้ บ่มีการ์ดอัพดาว บ่ได้ปลดอันนี้อยู่ ปล่อยจัก 2 อันก็สิไคอยู่ แล้วก็สิมีอันนั้น ฟูนี่ก็บ่ได้ปั้นละ สิย่อยคืนจีมละ เดี๋ยวอีก 2 เดือนกัน
この俺にでかい態度さえ取らなければ
โซนี่ สิเฮ็ดดาวม่วง โซนี่
見逃してやってもよかったんだがな。
เฮ็ดสีดาวม่วง
僕は正義の味方だ。
เพราะว่าหวานนี่ก็เฮ็ดไว้ทยอย หวานก็เฮ็ดไว้ทยอยให้โกเค็ตสึ เพราะว่ามันสายต่อสู้คือกันเนาะ แล้วก็เฮ็ดซัพพอร์ตข่อยนี่ฮีโร่ซัพพอร์ต เวล 5 เวล 154 อาทิตย์นี้ก็ 160 แล้วอาทิตย์นี้ 160 นี่ก็ ได้ของทองได้กาดทอง โอ้กาดทองอากาศทองไอ้การบับทองป้องกันเก่าอะ ไปมื้อนี้เราสิพาไปตีคน ไปหาตีกันในนี่ก่อน ดวลข้ามเซิร์ฟ เขาเจ้ายองข่อยคักขนาด ดวลข้ามเซิร์ฟนี่ เห็นว่าเราแพ้ก็เน็กเอาเน็กเอาเว้ย อันนี้สู้ข่อยบ่ได้นี่เพราะว่าข่อย ส่วนนี้ข่อยบ่นั่นนี่ข่อยก็ยองคือกันนี่ <laughs> ข่อยยองเอาคือกัน ไปเอา เลือกหาตัว โอ้3 ล้าน โอ้มีทัดพร้อม 552สิชนะอยู่บ่วะ ลองมือก็น่าจะว่า มันทัดข่อยเร็วกว่าก็ชนะส่ำนั้นตั่วเอ้ย โอ้เรียบร้อยเลยของเขาเร็วกว่า โอ้ ส่วนตอนสีเงาไหลอันตีมาแล้วตูม ล้มสอง จุดไม่ย่อท้อตูม ปังคืนชูเข้าไป ชูชูชูตูม ล้มไปสอง ชูชูตูม เอ้าบ่ทันได้ มาได้บูดอยู่ ตาย <laughs> ตายหาเลยโอ้ย เงียบหลาย ทีละทัดขั้นทัดเด้ขั้นผู้ใดเร็วกว่าก็มีโอกาสชนะเนาะ3 ล้านโอ้ยสิจั่งใด ถือคุมกำเนิดแล้วบ่นี่ โอ้ยเขาเร็วกว่าก็จบเท่านั้นแหละ กดข้ามไปตูมแล้วก็แพ้โอ้ยแพ้รัวๆเลย เพราะว่าเขาเจ้าเริ่มปั่นกันแล้วเนาะทัด ใครมีการอัพดาวก็ได้เปรียบไปแล้วช่วงนี้ ต้องใส่อีก6อัน6 6 36ตูม 1อันบ่ต้องทาดอกเลดลงเลดอัพ ต้องปั่นทัดแล้วจังหวะนี้2 4ตูมหาย46ตูมสวย ตูม สวยงามปลดทัดกันมาเลย
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
มา ปลดตูม6 38 เกิดผลเพิ่มขึ้น 40 จุด ใช้ตัวนี้แล้วตูมขึ้นมา 20,000 ทีมเต็มมาจะได้ดาวพลังว่ะชูโห 430,000 ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไปเฮา กีกี้อยู่ใส่ปะ ตู้2,200,000กิกี้ โอ้เสียงตัวตัวนี้ สิเนคอจากบาทแล้ววะ บาทก็เสียงตัว ชุบเตาเช ลองเบิ่งกันนะ เอ้าเร็วกว่าไปสีกบาลเกียบเลยเองสิ ชู
不愉快消えて。
ตูม ติดโล
地獄嵐。
ตูม
不愉快消えて。
ตูม
地獄嵐。
ได้จัดทีมตีคนเลยชู เรียบร้อย
不愉快消えて。
ตูมไป ครับ ฟูบุกิ ระเบิดสนามพลังตูม เรียบร้อย <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ไปนะครับ